สวัสดีค่ะ มาพบมาเจอกันอีกครั้งนะคะ จากช่องแซบนัวครัวบ้านๆค่ะ เราก็ได้ยินมาว่าขมิ้นเหลืองมีประโยชน์หลายอย่างจากคนเฒ่าคนแก่ที่บ้านนะคะ เช่นเวลาเราทำอาหารใช้ดับคาว หรือหากเริ่มฤดูหนาว ผิวจะแห้งและก็จะมีอาการคัน ว่ากันว่าขมิ้นเหลืองบวกกับน้ำมะนาว
จะช่วยรักษาโรคผิวหนังผดผื่นคันตามร่างกายได้
สิ่งนี้คือแนวความคิดของคนเฒ่าคนแก่สมัยโบราณนะคะ แต่เราก็ไม่อาจจะรู้ได้ว่าสิ่งนี้แก้คันได้ด้วยหรือไม่
ซึ่งมีวิธีทำน้ำมะนาวและขมิ้น ที่เขาว่ากันว่าช่วยลดผดผื่นคันตามร่างกายนำมาฝากเพื่อนๆทุกๆคนนะคะ ซึ่งทั้งนี้ทั้งนั้นสูตรนี้เป็นสูตรที่แม่ของเราใช้เป็นประจำเลยนะคะ เพื่อนๆทุกคนดูตามภาพประกอบนะคะ จะมีกะลามะพร้าวเป็นตัวใช้รองรับขมิ้นที่ใช้กับกระป๋องที่เจาะรู ส่วนกระป๋องที่เจาะรูจะเจาะรูจากด้านในนะคะ ส่วนขมิ้นที่ใช้วันนี้ใช้ประมาณ 3-4 แง่งค่ะ และมะนาวที่ใช้บีบจะใช้2ซีกนะคะ บีบลงไปบนตัวขมิ้นที่ขูดละเอียดเสร็จแล้ว
ไปใส่สามมันสิ
บีบน้ำมะนาวใส่ขมิ้นจนเป็นเนื้อแบบนี้นะคะ แล้วก็ใช้ทาได้เลยค่ะ สูตรนี้เป็นสูตรใช้เองที่บ้านนะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ หรือแล้วแต่ความเชื่อของแต่ละบุคคล ซึ่งหากมีผดผื่นคันตามร่างกายสองตายายก็จะเป็นแบบนี้ค่ะ